กินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ กินส้มตำค่ะพี่น้องตำเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไข่ตุ๋นเมื่อเช้านี่ค่ะพี่น้อง ตุ๋นเองค่ะพี่น้องคะแซ่บๆค่ะ เฮ็ดไว้ยามมื้อเช้า อันฮอดเวลากินก็ได้กินค่ะพี่น้อง ทำตอนเช้าก็ทำกับข้าวไว้ ทำไข่ตุ๋นตะมุตะมิน้อยๆค่ะพี่น้องใส่อันสองไข่สองฟอง เฮ็ดหลายมันกินบ่หมดแซ่บห่า ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ มาค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งบัวตำเอง แซ่บแซ่บผิดแต่บ่มีผัก ว่าสิไปเก็บอัน ผักผงชูรสอยู่หน้าบ้านมาลวกก็ขี้คร้าน <laughs> ร้อนเนาะกล้องบัวต่ำไปบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวบัว เงยมันขึ้นจักหน่อยก่อนบัวแหมบโตหลายบัวก็ ดูบ่โอเค โอเคค่ะพี่น้องกล้องตัวนี้มันต้องตั้งไกลจักหน่อยตั้งใกล้แล้วมันเป็นจั่งใดก็บ่รู้มันคนละจอกันกับเครื่องที่คุณบัวเฮ็ด เครื่องนี้หน้าจอแตกแต่ว่าถ่ายคลิปออกมาแล้วมันบ่เห็นดอกค่ะพี่น้องดีอยู่ เผ็ด อู้เผ็ดมากเลย ว่าสิตำบ่เผ็ดมันคือเผ็ดวะ บักหุ่งกรอบดีดี โอ๊ย มันบ่ย่อยยาง ฮ้อนฮ้อน บ่มีแดดแต่ว่าอ้าว แล้วคันจองเฒ่าเฒ่า กินเสย <laughs> แต่กินก็เคยเป็นหนุ่มมาก่อนอยู่ดอกนะ <laughs> พี่น้องก็สิว่า กินแต่ไข่แท้ยายน่ะ ไม่น่าสิกินนะ ก็กินไข่ก็กินหมู กินปลา โดนๆสิกินปลาเทื่อ เพราะว่า มันคาวแหมพี่น้อง ปลาน่ะมันคาว โดนบ่สิกินเทื่อหนึ่ง กินไข่กินหมู ของมันๆ บัวก็บ่มัก กุนช่งกุนเชียงจั่งซี้ กินแล้วมันก็เป็นเลี่ยน หัวถลำตำดินอยู่ แล้วก็ปลาส้ม บ่เห็นรถมาจอด แม่นลูกค้ามันบอกบ่ว่า สงสัยลูกค้ามันบ่มา คลิปมันบ่ได้จักนาทีเนาะนี่ ชีวิตช่างเสริมสวย โอ้ย กินตำบักหุ่งกำลังแซ่บ
พี่บัวคะ
จ้า
โอ้ย นึกว่าปิดร้าน
เฮ็ดหยังน้อง
มาตัดผมค่ะ
กินข้าวอยู่จ้า กินข้าวเกิน กินข้าวอยู่แป๊บหนึ่งเด้อ
จ้า
น้ำบัวลงไลฟ์ โอ้ ลงคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่มื้อหน้า ลาพี่ลาน้องค่ะ